สวัสดีครับ ผมนิธิศ ตันติพูล ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสามหนึ่งเจ็ดหก วันนี้นะครับผมจะมาสร้างชิ้นงานเฟรมจักรยานนะครับ เนื่องจากนะครับชิ้นงานเฟรมจักรยานนะครับ มีวิธีการที่ทำซับซ้อนมากนะครับ ผมจึงได้ร่างแบบไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ มาดูตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับ ที่ผมได้สร้างไว้ร่างไว้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องสร้างนะครับ โครงร่างในลักษณะนี้ก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ สร้าง center line เส้นนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ลากเส้นนี้ขึ้นมาครับทำมุมกับ center line ให้ สามจุดหกหนึ่ง องศานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็สร้างเส้นนี้นะครับ และเส้นนี้ขึ้นมานะครับ ให้ทำมุมเป็น ห้าสิบ องศากับเส้นล่างนะครับ แล้วสร้างเส้นนี้นะครับประตัดจุดนี้และจุดนี้นะครับ ให้ให้มีขนาดความยาวตั้งแต่จุดนี้ถึงจุดนี้นะครับ เป็น สามร้อยสามสิบ นะครับ ตรงนี้นะครับ coincident กันนะครับ coincident กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็สร้างเส้นบนนะครับ ให้เส้นบนทำมุมกับเส้นนี้นะครับ แปดสิบแปด องศานะครับ ให้ความยาวเส้นบนเป็น สามร้อยเก้าสิบสี่จุดห้า นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้สองเส้นนี้นะครับทำมุมกันนะครับ สามสิบเอ็ดจุดหก องศานะครับ หลังจากนั้นนะครับ สร้างเส้นเส้นนี้นะครับ ให้เส้นนี้นะครับ ตัดที่จุดนี้และจุดนี้นะครับ ให้ coincident กันนะครับ ทั้งสองจุดนี้นะครับ ให้ความยาวของเส้นนี้ หนึ่งร้อยสิบ องศานะครับ ส่วนความยาวของเส้นที่เกินจุดนี้ออกไปนะครับ เป็น ยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการนะครับ สร้างนะครับ เส้นนะครับที่ ทรี ดี Sketch นะครับ คือเราจะทำการสร้างเส้นนี้นะครับ สองเส้นนะครับ โดยใช้ที่ ทรี ดี Sketch นะ Sketch แบบ ทรี ดี นะครับ Sketch ออกมาสองเส้นนี้นะครับ ให้สองเส้นนี้ ให้เอ่อให้สองเส้นนี้นะครับ ตัดจุดตัดนะครับ ตัดจุดสองจุดนี้นะครับ และให้มีความยาวเท่ากันคือ หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตรนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ คือเราจะทำการสร้างนะครับ เส้นนะครับ ด้านบนนะครับ เส้นด้านบนนะครับ เส้นด้านบนนี้นะครับ ให้ลากจากจุดนะครับ จุดแรกนะครับ จุดที่สร้างไว้นะครับ ลากลงมานะครับ เป็นความยาว หนึ่งร้อย มิลลิเมตรนะครับ และลากจากจุดนี้นะครับ มายังจุดศูนย์กลางนะครับ ให้ horizontal กับจุดศูนย์กลางนะครับ ทำมุมตรงนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการนะครับ สร้างนะครับ จากโครงล่างโครงเดิมนะครับ ดูนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการนะครับ invert quantity นะครับ เราจะ invert quantity นะครับ เส้นนี้นะครับ เส้นนี้ เส้นนี้ แล้วก็เส้นนี้นะครับ สามเส้นนะครับ invert quantity นะครับ เพื่อเราจะเอาเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างแบบต่อไปที่เส้นนี้นะครับ เราเลยจะต้องทำ invert quantity นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการสร้าง plane นะครับ สร้าง plane นะครับ คือ plane นี้นะครับ สร้าง plane นี้ขึ้นมานะครับ โดยการนะครับ plane นี้นะครับเป็น plane ของ plane หนึ่งนะครับ plane หนึ่งจะอยู่ที่เส้นนี้นะครับ วิธีการสร้าง plane หนึ่งนะครับ ทำโดยการ ทำโดยการนะครับ ทำโดยการนะครับ ให้จุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ plane นี้นะครับผมสร้างโดยการนะครับ ใช้เส้นนี้นะครับ และจุดนะครับ จุดเส้นนี้กับจุดนี้นะครับทำการสร้าง plane นะครับ ได้ plane หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับที่ plane หนึ่งนะครับ ผมจะทำการนะครับสเก็ตนะครับ สเก็ตเส้นนี้นะครับ เส้นนี้สเก็ตนะครับ สเก็ตด้วยการลากเส้นนะครับ ผ่านจุดนี้นะครับ ลากเส้นผ่านจุดนี้นะครับ และให้จุดสองจุดนี้ horizontal กันนะครับ สร้างครึ่งวงกลมนะครับ ไปตัดจุดนะครับ ตัดจุดด้านบนนี้นะครับ คือตัดจุด ตัดจุดนี้ครับ เห็นนะครับ สร้างเส้นวงกลมให้ตัดจุดนี้นะครับ ให้จุดนี้และเส้นนี้นะครับ coincident กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็กำหนดนะครับ กำหนดขนาดนะครับ ด้านนี้ยาว สองร้อยเก้าสิบ นะครับ ด้านนี้สอง ยี่สิบแปด แล้วก็ จุดนี้กับจุดนี้ห่างกันนะครับ ห้าสิบเจ็ด จุดนี้และจุดนี้นะครับ ห่างกัน ยี่สิบแปด นะครับ จุดตัดกับและจุดนี้ครับ ห่างกัน ยี่สิบแปด ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการนะครับสร้าง plane นะครับ เราจะทำการสร้าง plane ที่สองนะครับ plane ที่สองสร้างโดยนะครับ เส้นนี้นะครับ และจุดนี้นะครับ คือการสร้าง plane ที่สองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ plane ที่สามนะครับ plane ที่สามนี้เกิดจากนะครับ เกิดจากจุดนี้นะครับ และเส้นนี้นะครับ ต่อไปนะครับ plane ที่สี่นะครับ plane ที่สี่นะครับ สร้างโดยการนะครับ จุดนี้และจุดเส้นนี้นะครับ ต่อไปนะครับ plane ที่ห้านะครับ plane ที่ห้านะครับ สร้างโดยการใช้จุดนี้และเส้นนี้นะครับ ต่อไป plane ที่หกนะครับ plane ที่หกดูดีๆนิดนึงนะครับ เป็นจุดนี้และเส้นนี้ของส่วนโค้งนั่นเองครับ ต่อไปนะครับ plane plane ที่เจ็ดนะครับ plane ที่เจ็ดจะ อยู่ด้านบนนะครับ คือจุดนี้และ จุดนี้นะครับ จุดนี้และเส้นนี้นะครับ เกิด plane ที่เจ็ดนะครับ เส้นนี้นะครับ ต่อไปนะครับ plane ที่เก้านะครับ plane ที่เก้านะครับ เป็น plane ที่ จะต้องใช้เส้นจุดนี้นะครับ และ เส้นที่ใช้นะครับ ใน plane ที่เก้าคือเราจะใช้ right plane นะครับ ใช้จุดนี้กับ right plane นะครับ ในการสร้าง plane ที่เก้า พอได้ครบเก้า plane แล้วนะครับ พอได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะทำการสเก็ตณบริเวณนี้นะครับ สเก็ตตามหนังสือเลยนะครับ บริเวณนี้นะครับ สเก็ตให้ได้ลักษณะอยู่ในรูปแบบของอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ สเก็ตให้ได้ลักษณะนี้นะครับ สเก็ตบน plane ที่เก้านะครับ หลังจากนั้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำการสร้างวงกลมนะครับ วงกลมนะครับ แต่ละวงนะครับ เราจะสร้างบน plane นะครับ เริ่มจากนะครับ plane นี้ก่อนนะครับ วงกลมแรกที่เราจะสร้างนะครับ คือวงกลม วงกลมที่ plane บน plane ที่สามนะครับ plane ที่สามอยู่นี่นะครับ คลิกที่ plane ที่สามนะครับทำการนะครับ สร้างวงกลมนะครับ สร้างวงกลมนะครับ ให้วงกลมนะครับ มีขนาด diameter นะครับ สิบแปด นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการนะครับ swept นะครับ โดยการนะครับ เลือกที่วงกลมนะครับ แล้วเลือกที่เส้นนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ thin feature นะครับ เป็นหนึ่งมิลลิเมตรนะครับ เราก็จะได้นะครับ โครงร่างนะครับ ชิ้นหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ ไป plane ที่สี่นะครับ plane ที่สี่นะครับ plane ที่สี่คือเส้นนี้นะครับทำการนะครับสเก็ตนะครับ วงกลมขึ้นมานะครับ ณ จุดกึ่งกลางนะครับ ให้ diameter นะครับ มีขนาดนะครับ สิบแปด เช่นเดียวกันนะครับ หลังจากนั้น exit sketch นะครับทำการ swept นะครับ เส้นนะครับ เลือกเส้นนี้นะครับ สักครู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับทำการ swept นะครับ เลือกวงกลมนี้และเส้นนี้นะครับ กดถูกต้องนะครับ ให้ thin feature หนึ่งมิลลิเมตรนะครับ เราก็จะได้นะครับ ชิ้นงานนะครับ เป็นโครงเหล็กสองอันนะครับ ต่อไปนะครับที่ plane นะครับ plane หกนะครับ ที่ plane หกนะครับ ที่ plane หกนะครับ แล้วก็ทำการสเก็ตเช่นเดียวกันนะครับ สร้างวงกลมนะครับที่จุดศูนย์กลางนะครับ ขนาดนะครับ สิบแปด เช่นเดียวกันนะครับ ที่ plane หกนะครับ หลังจากนั้น exit sketch นะครับทำการ swept นะครับ swept เส้นนี้นะครับ กับนะครับเส้นโค้งนะครับ สังเกตดีๆ ตรงนี้ดูดีๆนะครับ เส้นโค้งนะครับ plane หกนะครับ จะเป็นเส้นโค้งด้านบนนะครับ ก็คือเส้นนี้นะครับ โอเคนะครับ thin feature นะครับหนึ่งนะครับ ได้ครับโครงเหล็กนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็น plane ห้าอ่า plane ห้านะครับ plane ห้าสังเกตดีครับ จะอยู่ด้านในนะครับ โอเคนะครับ plane ห้าจะอยู่ด้านในนะครับ กดสเก็ตนะครับ สร้างวงกลมนะครับ ที่จุดศูนย์กลางเหมือนเดิมนะครับ สร้างขนาดนะครับ สิบแปด นะครับ หลังจากนั้นนะครับทำการนะครับ swept นะครับ กับเส้นโค้งด้านล่างนะครับ หนานะครับ หนึ่ง นะครับ หลังจากนั้นนะครับจะทำการนะครับ mirror นะครับ mirror โดยเลือก right plane นะครับ โอเคนะครับ กดถูกต้องนะครับ เราก็จะได้นะครับ โครงเหล็กนะครับ มาสองข้างแล้วนะครับ <coughs> หลังจากนั้นนะครับ ไปที่ plane สองนะครับ plane สองนะครับทำการสร้างสเก็ตวงกลมนะครับ ขึ้นมานะครับ สิบแปด นะครับ แล้วนะครับ ยี่สิบหก นะครับ จากนั้นนะครับทำการนะครับ extrude นะครับ extrude นะครับ กลับทิศด้วยนะครับ ยาวนะครับ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ กดโอเคนะครับ จากนั้นนะครับทำการนะครับ สเก็ตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ plane สองนะครับทำการ offset นะครับ บริเวณนี้นะครับ reverse นะครับ หนึ่งมิลลิเมตรนะครับ กดโอเคนะครับ แล้วทำการนะครับ extrude cut นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ เราก็จะได้นะครับ วงกลมที่ตัดข้างในนะครับ จากนั้นนะครับเลือกที่ right plane นะครับ เลือกลงมาด้านบริเวณนี้นะครับ insert sketch นะครับ สร้างวงกลมนะครับขึ้นมาหนึ่งวงนะครับ ขนาด diameter นะครับ สามสิบสอง นะครับ หลังจากนั้นนะครับ extrude นะครับ extrude แบบ up to vertex นะครับ to direction นะครับ extrude แบบ up to vertex นะครับ จากนั้นนะครับ กด thin feature นะครับ หนึ่งมิลลิเมตรนะครับ กดโอเคนะครับ เราก็จะได้นะครับ ส่วนของด้านล่างมานะครับ จากนั้นนะครับที่ plane ด้านบนนะครับ คือที่ plane เจ็ดนะครับ <coughs> สร้างวงกลมนะครับ สเก็ตนะครับ วงกลมนะครับ ขึ้นมานะครับ diameter นะครับ ยี่สิบแปด นะครับ ทำการนะครับ extrude นะครับ กลับทิศด้วยนะครับ สามร้อยสามสิบ นะครับ thin feature นะครับ กดโอเคนะครับ จะเห็นว่าท่อมันไม่ทะลุนะครับ เราต้องการทำให้ท่อทะลุนะครับ เราก็ทำการนะครับ สเก็ตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ plane เจ็ด นะครับ เลือก convert entity นะครับ ที่บริเวณนี้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับทำการนะครับ extrude cut นะครับ ลงไป สามร้อยสามสิบ นะครับ คลิกโอเคนะครับ ก็จะทำการเจาะลงไปถึงข้างล่างนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ที่บริเวณด้านล่างนะครับ ที่เพลนเก้านะครับ ที่สเก็ตสิบห้านี่นะครับ เราจะทำการนะครับ extrude นะครับ ห้ามิลลิเมตรนะครับ แค่ ห้ามิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการนะครับ mirror นะครับ mirror กับด้าน right plane นะครับ คลิกโอเคนะครับ เราก็จะได้ส่วนล่างแล้วนะครับ ใส่สีนะครับ ใส่สีนะครับ ทำการใส่สีนะครับ เป็น เพนนะครับ สีแดงนะครับ สีดำนะครับ สีเงินนะครับ แค่นี้นะครับก็เสร็จแล้วครับ ขอบคุณครับ